วันนี้เรามาพักที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเข้ามาตรงติดประตูเลยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนให้อยู่สี่อัน จะเป็นตู้ขนาดใหญ่โล่งๆ จะมีเฉพาะที่แขวนผ้าอย่างเดียว ห้องน้ำจะมีสายชำระอยู่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนแยกอาบน้ำแบบยืนอาบน้ำได้ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่างอาบน้ำแยกกันต่างหาก จะมีแก้วน้ำสองใบ หมวกคลุมผม สบู่ แล้วก็แชมพูสระผม คัตเติ้ลบัด มีไดร์เป่าผมในห้องน้ำ เราเลือกห้องนอนแบบสองเตียง แล้วก็จะมีมุมนั่งจิบกาแฟริมหน้าต่าง มีทีวี มีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยสองชุดนะคะ หัวเตียงก็จะเป็นแบบไม้ เราสามารถเดินไปชมวิวภายนอกโรงแรมได้ ก็จะมีกาต้มน้ำให้ มีโคมไฟที่โต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะมีกาแฟสองชุดสำหรับสองท่านนะคะ แล้วก็มองไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นว่า มีวิวจุดที่เราจะเดินไปช้อปปิ้งได้หลายที่ มีตลาดนัดขนาดใหญ่ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ที่น่ามาท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเราสามารถเดินสำรวจพื้นที่ได้โดยไม่อันตรายปลอดภัยค่ะ